ผักบุ้งอ่อนๆนะฝนตก2 วัน 3 วันละ ฉุนเข้าจมูกเนาะ อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้วนะ เป็นผักบุ้งจีนที่สมใจเอามาปลูกแหละ แล้วก็ ตั้งแต่ปีที่แล้วนู่น นี่สมใจซื้อขี้ไก่มา เอามากองไว้ แล้วทีนี้มันไม่ได้ใช้นะขี้ไก่มันเปียก สมใจก็เลยให้รถแมคโครเข้ามาขุดหลุม พอขุดหลุมเสร็จก็เอาขี้ไก่ใส่ลงไปในบ่อนะ ผักบุ้งสมใจ เอาขี้ไก่ใส่ในบ่อ ทีนี้ฝนมันตกสมใจก็เลยเอาผักบุ้งเนี่ยไปผักบุ้งจีนที่มีอยู่แล้วนะ ไปดำไว้ อันนี้เขาก็ งามอย่างที่เห็นนี่เลย บ่อผักบุ้งสมใจมีขี้ไก่เยอะมาก ตกลงขี้ไก่ที่ซื้อมาไม่ได้ใช้นะ กลายเป็นที่เก็บผักบุ้งใช้ไปยันลูกยันหลานเลยนะบ่อผักบุ้งสมใจ ห้าก้อนนั่นจะมีปุ๋ยเยอะนะ เพราะว่า เอาไปใช้ไม่ได้แล้ว มันอยู่ในบ่อ